เฮ้ยไม่รอดมันมีอะไรไม่รู้ติดออกมา เฮ้ยทำไมดูดิได้ มหัศจรรย์มาก
ว้าว
พวกเธอลองอันนี้สิ
เดี๋ยวไปเราลองใช้ไม่ทันติดกันนะ ทำไมไม่ติดอ่ะ นั่นสิคะทำไมไม่ติด
พวกเธออยากรู้ไหมว่าทำไมมันไม่ติด
อยากรู้
เพราะว่าตัวนี้เป็นฉนวนทางไฟฟ้า ซึ่งถ้าเอาไปถูกับผม จะทำให้เกิดอิเล็กตรอน แล้วตัวนี้ ถ้าไปทำอย่างนี้ มันจะให้อิเล็กตรอนกับทิชชู่แล้วทำให้มันติดขึ้นลงมา แต่ไม้บรรทัดเหล็กเป็นตัวนำไฟฟ้า ซึ่งถ้าเอามาถูแล้ว มันก็จะไม่เกิดการถ่ายโอนอิเล็กตรอน และถ้าทำอย่างนี้มันก็จะไม่เกิดการให้อิเล็กตรอนเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนปัจจัยอื่นๆก็มีผม ผมเราอ่ะอาจจะติดไม่ได้ทุกคน เพราะว่า ขึ้นอยู่กับปัจจัยความแห้งความมันความสั้นต่างๆครับ ขอบคุณครับ